สวัสดีครับทุกคนผม SpacetrumZ นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็จะมาเล่นได้เล่นนี่ละกันที่มีของเสริมมาใหม่แล้วก็อยู่ในกล่องใหม่อย่าง Deck Emotion นั่นเองครับและนั่นก็คือ deck อย่าง Altergeist นั่นเองครับผม โดยส่วนประกอบของ deck มีดังนี้ครับผมมีตัวของ Hand Trap อย่าง Conqueror ครับใส่1ใบก็พอแล้วครับ Multi Faker ครับใส่2ใบครับผมส่วนตัวของเงือก1ดาวเนี่ยถ้าใครมี3ก็ใส่3ได้แต่ผมคิดว่าใส่2ไปก่อนก็ดีแถมตอนนี้มันติด limit 3แถมไม่รู้ว่าภายภาคหน้าเนี่ยมันจะทำการปลด limit 9ไหมเลยหาถ้าใครหาได้3ก็สามารถหาได้3ได้เลยแล้วก็อันจะใส่เพียงแค่2แล้วก็ใส่การ์ดติด limit 3สักใบใดใบหนึ่งละกัน ต่อมาครับตัวของอย่าง Marionette ครับใส่มา2ใบครับทำหน้าที่ก็คือทำการเซตการ์ดออนลืมบอกเนาะอันนี้เป็น hand trap ตัวของอย่าง Multi Faker ทำการ special การ์ดลงไปก็ทำการ special Altergeist ที่อยู่ในออกมาได้เลยก็สามารถทำการ special เป็นตัวของอย่าง Altergeist ตัวนกใบนี้ออกมาได้นี่ครับ แล้วตัวของเงือกเนี่ยมี2เทคเลยที่สามารถทำได้ก็คือเมื่อตีตรงให้ทำการ เมื่อตีตรงเราสามารถทำการ take damage อีกฝั่งได้เนาะก็สามารถทำการนำการ์ด1ใบที่ฝั่งของเราคุมอยู่เนี่ยส่งลงหลุมได้เลยเป็นการเอฟเฟกต์เล็งเป้าและแถมสามารถส่งได้ทั้งแผงหน้าและแผงหลังนั่นเองครับ ต่อมาครับตัวของ Marionette เนี่ยสามารถทำการเซตการ์ด Altergeist ที่ อยู่ใน deck ที่เป็นกับดักเราก็เอามาเซตได้เลยซึ่งผมใส่มีเพียงตัวของอย่างตัวฟ้าใบนี้กับตัวของตัวเหลืองใบนี้นั่นเองครับใส่มา2ใบนั่นเองสองสีเลยโอเคต่อมาครับนกใบนี้ครับมี Quick Effect ก็สามารถทำการ Return การ์ด1ใบที่ติดชื่อ Altergeist เราได้ทั้ง monster และกับดักนั่นเองครับทำการเตะการ์ดอีกฝั่งหนึ่งขึ้นมือไปได้ทั้งแผงหน้าและแผงหลังเองครับผม แถมเทคในหลุมเนี่ยก็จะมีเกิดขึ้นนั่นเองครับก็คือถ้าการมีทำการ ตกลงหลุมแล้วเนี่ย จะสามารถทำการ target การ์ดติดชื่อ Altergeist ที่เป็นกับดักที่จะสามารถทำการ add กลับมาขึ้นมือใหม่ได้อีกรอบนึงครับเป็นการ reuse นี่ครับผม ต่อมาครับผมใส่ไหเปิด3แล้วคือเปิดมาเป็นในกรณีที่เราต้องการจริงๆก็สามารถเลือกการ์ด3ใบนะขึ้นมาได้เลยเพราะยังไงเราก็ไม่ค่อยได้ special ของเราอยู่แล้วนั่นเองครับ ต่อมาครับ Paleozoic ครับผม ตัวของนี่นะไดโนทำการทิ้งมือ1ใบครับทำการเล็งการ์ดที่แหงนหน้าอยู่บนทำการใบนอกเกมไปนี้ครับผมและใน1 chain ครับจะมีการสั่งใช้กับดักนั่นแหละเอาการ์ดใบนี้ครับสามารถทำการ special มาเป็น monster ได้เลยซึ่ง Attack อยู่ที่ 1,200 และ Def 0เองเป็น monster ธาตุน้ำเผ่า Aqua เองครับผม แถม monster ใบนี้จะไม่รับเอฟเฟกต์ monster เองครับผม ประมาณนี้คล้ายกับ Paleozoic อย่างคานาเดียเป็นต้นเองครับผม ต่อมาครับการ์ดติด limit 1อย่าง Personal Spoofing แบบนี้เนาะ แน่นอนเลยครับทำการจะโฟกัสติดชื่อ Altergeist ที่อยู่มือกับเขา deck ไปจากนั้นก็ทำการ search การ์ด Altergeist จาก deck ขึ้นมาได้เลยก็เอามาทำการคู่ combo กับตัวของ Multi Faker Multi Faker เนี่ยขอแค่เรามีการใส่ chain กับดักเนี่ยแล้วก็สามารถการ special การ์ดได้เลยนี่ครับผม ก็ combo มาง่ายๆก็คือเราเปิดกับดักใช่ไหม เอาการ์ด1ใบสมมุติว่าผมเอา เอาอะไรดีเอานกกับคอเด็กไปกับคอเด็ก search มัลติเฟกเกอร์มัลติเฟกก็ได้โดดโดดเสร็จปุ๊บทำการ special นกนกก็สามารถ Quick Effect เตะการ์ดของการ์ดเราได้เองครับประมาณนี้ ต่อมาครับก็เป็น3มันแล้วก็ทำการใส่เป็น Ring of Destruction เองครับไปทำการเคลียร์ monster ตัวใหญ่นะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นี่ครับ การ์ดที่มี3ครับผมใส่เป็นแคกดาวมาทำการ Take Control เพื่อทำการขึ้นเป็นลิงก์3มันอย่าง Nightmare Phoenix ครับ Nightmare Unicorn และรวมถึงสามารถขึ้นเป็น Nightmare Cerberus ได้เองครับ ไวต้าสคอร์ครับสั่งไวการ์ดหนึ่งแล้วก็ทำการทำลายการ์ดอีกหนึ่งใบ ก็เอามาใช้คู่กับตัวของแคกดาวได้นั่นเอง แถมบางครั้งก็สามารถใช้คู่กับตัวของเงือกหนึ่งดาวได้เองครับ เพราะว่าขอแค่ตัวหลุมก็ทำการ search การ์ดแล้วเอง ต่อมาครับตัวของกับดักฟ้านี้ก็ง่ายๆเลยก็ทำการชุบ monster ออกมาเฉยๆแค่ที่เราทำการใช้เองครับ ก็มาชุบตัวของนกนั่นเอง นกก็ทำการเตะกับดักใบนี้ขึ้นมือก็เตะการเขาขึ้นมือมา มันก็จะ loop นี้ไปเรื่อยๆเองครับ ต่อมาครับ อันนี้เอาไว้ขัดขาเมตาสักหน่อยแล้วคือการ์ดThe Transmigration ใบนี้เอง ก็คือเล็งการ์ด2ใบในหลุมทำการกลับเข้า deck ไปได้เลย ได้ทั้งการ์ดแล้วการ์ดและก็การ์ดเขานะ เอาไปทำการแก้ตัวของอย่าง BLS อะไรอีก BLS u t w i n เป็นต้นประมาณนี้แล้วกัน ความจริงมันมีเยอะนะ แต่ใส่มาสักใบเดียวก็พอแล้วล่ะ ต่อมาครับเป็นตัวของ ตัวกับดักตัวสีเหลืองนะอันนี้ผมใส่มาเฉยๆนะ แต่ก็สามารถเอามาคู่ combo กับตัวของอย่าง Altergeist Hexia ได้นี่ครับ Hexia โอเค ง่ายครับเปิดมาเป็น จากกับดักเป็น monster นี่เองครับ เป็น monster trap นั่นเองประมาณนี้ monster link ครับก็จะมีตัวของอย่างอาร์ทิมิครับ เพราะว่าเผ่า Spellcaster แล้วซึ่ง monster Altergeist ของเราเป็นเผ่า Spellcaster เองครับ บางครั้งเราก็ใช้ตัวของอย่างเงือกหนึ่งดาวทำการขึ้นลิงก์ทำการ search การ์ดแน่นอนครับว่า ตัวของเงือกหนึ่งดาวเนี่ยเป็นหนึ่งดาวเราก็สามารถใช้คู่กับลิงก์คูลิโบได้ในการที่เราเริ่มคนนี้ครับ เริ่มคนสองมาครับอาจจะขึ้นเป็นของอย่างอาร์ทิมิสนั่นเองนี่ก็แล้วแต่สถานการณ์เกมเนาะลิงก์สามัญครับฟินิกเซอร์เบลัสครับแล้วก็ยูนิคอนแล้วก็ตัวของอย่างดิกิสึเดอะเวิลด์ชาลินั่นเองก็มาด้วยนี่ครับ แถมทำการใส่ตัวของอย่าง Altergeist เฮกเซียก็ Quick Effect ครับก็ทำการ Tribute Monster Altergeist นะที่อยู่ในไปลิงที่ชี้อยู่ก็ทำการ Negate Activation ได้เลย แถมครับแถมเทคตรงนี้ไม่ได้ text once per turn เองครับ และถ้าการเป็นทำการตกลงหลุมแล้วเนี่ยจะทำการ search การ์ดติดชื่อ Altergeist จาก deck ขึ้นมือมาได้เลยนะครับ skill ใช้ครับเป็น skill Life Point Boost Alpha เนาะหรือใครจะใช้ skill อย่าง The t a d e d a Bar ได้เหมือนกันนั่นเองครับ เป็น skill ปั๊มพลังแล้วก็แต่คนเลยว่าจะใช้อะไร ผมใช้เป็น Life Point Boost Alpha ละกันมันดูง่ายดีนั่นเองครับ มาครับมาดู replay นี้กันดีกว่า ในเพจนี้ครับผมไปฝันเริ่มคนสอนซึ่ง deck นี้คนเริ่มคนแรกจะดีที่สุดเองครับ แล้วก็เจอ deck อย่าง Initial Magic นั่นเองเปิดของเราครับมีตัวของอย่างเงือกหนึ่งดาวมีตัวของบริษัทสควอครับเรียกโซอีกแล้วก็ตัวของ ผมขอเรียกว่าโพซิฟีแล้วกัน เปิดวงแหวนครับทำการ search เปิดเจอ Navigation เนาะ ขึ้นครับเป็นลิงก์หนึ่งอย่างลิงก์โคลิโบนะซึ่งเราไม่ต้องกลัวเรื่องของ Navigation เปิดเองเพราะว่า skill อย่าง Initial Magic มันบังคับก็คือไม่สามารถการเปิดได้เองครับก็ search มาเรื่องเด็ดไปเลยไม่ใช่ search ตัวของอย่าง Multi Faker ไปคิดหลักก็คือขอแค่ Multi Faker อยู่บนมือของเราก็เพียงพอแล้ว แล้วก็หลักการลง monster ของ Altergeist เนี่ยลงช่องซ้ายสุดหรือไม่ก็ขวาสุดเนาะเพื่อให้การ์ดอย่างตัวของ Link Altergeist Hextia เนี่ยมันจะทำการกด Negate Effect ได้เองครับ ไอ้เจ้าวันนี้ผม misplay นะก็คือทำการสั่งว่าก็ทำการยิงการ์ดซึ่งผมดันยิงผิดใบนะผมต้องควรยิงตัวของอย่าง Dark Illusion นั่นเองครับนี่ผม misplay ไป ก็เปิดเก็บคอเด็กไปเลยแล้วกัน ไม่เขาทำการกด negate นะ อ่ะ Multi Faker ครับก็ทำการตัวลงไปเลย อันนี้หนึ่ง misplay ละ Faker ครับก็ทำการเอานกมา เขาก็แปะ circle ใหม่เนาะก็โดน Dark Magician กับมือไป normal ครับทำการขึ้น Exit อย่าง E-Bond จังหวะนี้ครับก็ทำการกดนกครับทำการเตะการรอการขึ้นมือไป ทำการแปะเวทฟิวชั่นมาครับ ขึ้นเวทฟิวชั่นเนาะ จังหวะนี้ครับก็ทำการเปิดพาราซิครับทิ้งมือหนึ่งกับหงายการ์ดหนึ่งใบก็เป็นเอาเกมไปทั้งคู่ครับ ช่วยนกอีกแล้วก็ตีไปนกก็สามารถการฟรีเอฟเฟกใช้กันเองได้เลย ก็เลยเสียบไว้ได้นี่ครับ ลงลอสเซิร์ตฟิวชั่นครับผม ก็ลงนกไปใหม่รอบหนึ่ง ก็ตามที่บอกครับมันจะ quick effect กันเองนี่ เป็นช็อกโกแลตเมเชียครับทำการทิ้งมือนะ ก็โดดตัวของแฮชแท็กไปนกก็ทำการเก็บแฮชแท็กขึ้นมาก็ติดกับเขาขึ้นไปแล้วก็เพจจบแล้วฮะก็ติดไปเกมไปก็จะประมาณนี้ ในที่ฝั่งก็แอบมี miss นิดหน่อยๆนะแล้วก็ผม misplay ด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้ก็ยังเริ่มคนที่2อีกแล้ว แต่มือเปิดของเราครับมีพาเรโอสึแล้วก็มีตัวของโพซิฟี่ครับแล้วก็มีเมโลเนตแล้วก็นกครับ ในฝั่งเล่นเป็นเทนยีครับผม อาชุนะครับสเปอาชุนะ ขึ้นครับเป็นลิงก์หนึ่งอย่างมองออฟเดอะเทนยี เอฟเฟกครับก็ทำการสเปรย์ตัวของไฟนะขึ้นเป็นชาแมครับ ขึ้นครับเป็นลิงก์ไซน์อย่าง Berserker of the Tenyi มอบหลัง1ใบครับนี่ก็ทำการเก็บอันนี้ไปนะ โอเค เตอร์ครับเราจั่วมาได้เป็นตัวของไอ้กับดักวันนี้นะเราทำการลงตัวของมาริโอเน็ตครับ ทำการแปะตัวของ Altergeist วันนี้นะตัวฟ้า เซครับอันนี้ผมไม่จะเซตวันนี้นะเพราะว่าอย่างเราก็สามารถทำการกดตัวของวันนี้ได้ทำการ shuffle การ์ดกับเขาเด็กไปนี่ครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายแรกที่เราต้องทำการ shuffle คือตัวของ เทนยิสปิริตใบนี้ครับตัวของไฟนะเพื่อการเล็งเป้านี่ครับ เปิดครับอันนี้ผม chain on นะตอนเล่นคำแนะนำตอนเล่น Altergeist แนะนำให้เปิด toggle เป็น chain on บ่อยๆนั่นเองครับ เราเอาแดงกลับเข้าไปเพื่อเราสามารถทำการ เล็งเป้าเขาได้เองครับเพราะว่าอย่าลืมนะว่าเรามีตัวของ Altergeist ตัวสีฟ้าแบบนี้อยู่ซึ่งสามารถทำการกดชุบได้เองครับก็กดทำการทิ้งนกไปเลย ก็กดอันนี้ครับมาทำการ ชุบมานั่นเอง อันนี้บอกครับก็ลงในช่องซ้ายสุดกับขวาสุดนะเพื่อให้ Hextail ได้ทำการกด negate อันนี้ แต่นี่ผมรันโดน Lost Wind negate ไปก่อน ก็ขึ้นครับเป็น Berserker of the Tenyi ครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ทำการกดยกครับแต่ว่าผลก็ยังโดน negate อยู่นั่นเองแต่นี้ผมสามารถทำการกดเช็คการกับดักได้เพราะว่าเป็นเพียงแค่คอร์สเฉยๆเองครับ แล้วก็ทำการตีมาแต่ที่เขาไม่สามารถบัฟพลังได้เพราะว่าตัวของไฟโลสิกวันนี้จะถูกทำลายแล้วออกนอกเกมไปนั่นเองครับซึ่งทำให้ตัวของอย่าง Berserker of the Tenyi วันนี้เนี่ยดาโกวันนี้นะก็ไม่สามารถทำการ buff พลังได้นั่นเองครับก็ทำการตีเบิ้ลใหม่ไม่ได้นั่นเองครับผม แล้วก็ได้ตัวของเนื้อมาครับก็ทำการตีไปเลยส่งการเขาลงหลุมไปครับก็ตีไป แล้วก็ control board แหละที่สองกดยอมแพ้ไป มาครับเกมถัดมา เกมถัดมาครับเรานี่เราได้เริ่มคนแรกแล้ว เมื่อเปิดของเราครับมี Link of Destruction ครับมีนกครับมี Ballista และ Hand Trap ครับ ก็หมอบไป ไซโคครับก็ทำการปัดมานะตัว Ballista Squad ก็ไม่เป็นไร Miracle Fusion ครับ ซึ่งการที่ขึ้นมือขึ้นอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราสามารถลง hand trap ไปนี้ได้ลงไปเลยเขาตีมาก็ทำการสเปรย์แล้วก็ทำการ เมื่อเขาทำการในตีได้ที่ด้านเองก็กดนกครับทำการเก็บ hand trap มาก็เรื่อยๆครับ ลงแอร์แมนจะทำลายหลังแล้วก็ทำการกด Link of Destruction แล้วก็ทำการ ทำลายใส่ Neos 9ครับผม มอบหลัง2ใบครับ hand trap ก็ลงไปเลย นกครับก็ทำการยกตัวของ hand trap ครับก็ยกแผ่หลังกลับขึ้นมือไป อันนี้เป็น Favorite Hero นะได้หายครับก็เปิดเลย เจออะไร ก็ใช้ลิงก์ก่อนก็ไม่เป็นไร Multi Faker ครับ เงือกครับและ กับดักครับแน่นอนว่าก็ต้องเอาเป็นเงือก1ดาวครับ ก็ตีเลย อันนี้จะอยู่ที่ว่าจะคือลิงก์หนึ่งเพื่อทำการ search การ์ดอย่างมาริโอเน็ตก็แล้วแต่หรือจะ ไปอย่างนี้เลยก็ได้ก็คือผมเลือกที่จะตีไปเลยแล้วก็ทำการส่งการ์ดเขาลงหลุมไปเพราะว่าบนมือเราเนี่ยรู้แล้วว่าเป็นการ์ดกับดักเองครับ เป็นพลังหลังอ่ะ ก็ Fabric Hero ครับ ก็ยังเป็นในออสอยู่ ก็ขึ้นครับเป็นเบฟในออสครับ ก็ มานี้เลย จากนั้นครับ ขึ้นครับเป็นลิงก์หนึ่งอย่างลิงก์คูลิโบครับ นี่ก็ได้ทำการ search ตัวของอย่างมัลติเฟกเกอร์และแถมเรามีตัวของ Altergeist มาแล้วอันนี้เราขึ้นลิงก์เพื่อทำการเคลียร์ช่องเนาะเพราะอะไรหนึ่งครับ ตัวของอย่างวันนี้จะเป็น monster เท่ากับว่ากินไปหนึ่งช่อง เปิดการ์ดกับดักเสร็จมัลติเฟกเกอร์โดครับ2ช่องมัลติเฟกเกอร์ก็ทำการสเปรย์การ์ดก็จะเป็น3ช่อง ก็เท่ากับว่าจะกิน3ช่องทันทีเลย เพราะฉะนั้นขึ้นลิงก์เพื่อทำการเคลียร์ช่องครับ อันนี้ขึ้นลิงก์เปล่าๆนะเพื่อให้ทำการเคลียร์ช่องเนาะ เปิดไลค์กี่ครับก็ปล่อยเขาไปครับ พอเป็น phase แล้วก็ทำการกดเปิดการ์ดกับดักไปเลย ก็ลงครับลงมัลติเฟกเกอร์ครับมัลติเฟกเกอร์ก็ทำการโดดตัวของอันนี้นะ ซึ่งอันนี้ผม misplay ด้วยหน่อยหนึ่งก็คือ อันนี้ผม misplay นะ อันนี้ต้องกดนกออกมาในที่ผมดันเปิดกดเป็นมาริโอเน็ตความจริงต้องเป็นนกเนาะ ถ้านกจะเล่นง่ายขึ้นก็คือเอานกเตะการ์ดเขาขึ้นมันก็จบแล้ว แล้วเราก็สามารถทำการ ปิดเกมได้เองก็คือมันจะเร็วขึ้นเยอะเลย ก็ไม่เป็นไร ก็ปฏิเฟกเกอร์ลงมาใหม่ครับ อันนี้ misplay ของผมเองนะ ก็ทำการ normal summon ตัวของมาริโอเน็ตครับ ก็ทำการ select การ์ดก็ดักไป ก็ตีไปเลย จบเกมฮะ อย่างที่บอกฮะ deck Altergeist นี่คือคนแบกได้จริงๆ แล้วก็ต้องเข้าใจรูปเกมด้วยประมาณหนึ่งฮะ แล้วต้องประกอบว่าผมยังเล่น Altergeist ไม่ช่ำพอเนาะ ก็คือพอรู้บ้างอะไรบ้างจริงๆแต่ว่า นั่นแหละ ก็มี misplay เห็นกันเยอะเลย แล้วข้อ2ครับ เมื่อเรามีแต่การกับดักแต่ครับ แต่ตอนนี้บอกครับในหน้า deck list เนาะการใช้ตัวของอย่าง personal เราสามารถทำการนำการ์ดติดชื่อ Altergeist จากมือกับ deck ไปทำการ search กับ Altergeist ได้เลย ก็สามารถการเอาการ์ดตัวของ Altergeist 2ใบนี้กลับ deck ไป เพิ่มการ search การ์ดอย่าง Multi Faker ครับผม และ Multi Faker ก็ทำการโดดมันออกมาเพื่อทำการยกการ์ดเขาขึ้นมือแค่นั้นครับง่ายๆถ้าด้านใช้ตัวของDark World Dealing ครับทั้งสองฝ่ายจะได้จั่วการ์ด1ใบและทั้งสองฝ่ายจะต้องทิ้งการ์ด1ใบครับผมเลยเลือกที่ทำการทิ้งตัวของ การ์ดเหลืองแบบนี้นะ เห็นเพราะว่าเราได้ hand trap มาแล้วก็กำไรอยู่แล้วครับ สเปซิแมนครับก็ทำการโชว์ นี่ไปเลยแล้วเขาก็ทำการประกาศ monster 1ดาวเนาะประกาศ1ดาวแล้วก็เป็นพอกสเปคาสเตอร์ก็ต้องถมเป็นตัวของ Altergeist ไปนี้ครับตอนนี้เขาประกาศลงไป เราก็ทำการตัดครับตัดเลย มา1ใบครับแถมเราจดโดนตั้งหาก หมดไปเลยครับเขามีไซโคครับ อันนี้ก็คือหวังอยากให้เขายิงโดนตัวของอย่าง personal เนาะโอเคโดนตัวของไพโรซิกไปก็ นะฮะ Battle Phase แล้วครับก็ทำการโชว์เก็บกับเขาเด็กไป เซิร์ฟบัตติเฟกเกอร์ครับบัตติเฟกเกอร์ก็ทำการโดนลงไปครับเฟกเกอร์ก็ทำการสเปรย์ตัวของบกมาครับ แอทแทบทำการโดนลงไปครับ แต่ว่าวันนี้จะ ตีได้2ครั้งนั่นเอง ก็ยกครับ ยกหลังขึ้นมือไปเลย ก็ทำการกดกับดักครับก็ทำการชุบตัวของอย่างมัลติเฟกเกอร์ครับมัลติเฟกเกอร์ทำการสเปรย์ตัวของเงือกครับขึ้นครับเป็นลิงก์2อย่างเอ็กซ์เทีย อันนี้ก็ทำการ เก็บการ์ดกับดักครับขึ้นมือมา แต่ว่าอันนี้มันก็จะค้างแม่อยู่นะเพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้ตัวของอย่างมัลติเฟกเกอร์ซึ่งเราจะให้เป็นคอร์ให้กับการในเกตของ HT นั่นเองง่ายๆเลย ก็ลงไปครับ ก็ดันเสร็จเป็นนี้ต่างหาก Position ครับอันนี้เราไม่ได้เกตนะก็ตีไปเลยก็จบเกมแล้วถ้าสมมติว่าเราจบเกมมาได้ไม่เป็นไร เมื่อเขาทำการกด Force Fusion เนี่ยสามารถทำการกด X ที่ทำการสั่งเวตัวของ Multi Faker เป็นการกดในเกตได้แล้วเมื่อตกลงหลุมเนี่ยช่องโล่งครับก็สามารถการกดตัวของฟ้าเนี่ยใบนี้ก็ทำการจุบตัวของ Multi Faker เพื่อทำการสเปนนกได้นั่นเองครับผมก็ประมาณนี้เลย ถ้าเขาลอกไปนะ เด็กนี้บอกเลยว่าใช้เจอสมองเยอะมากเยอะจริงๆนั่นเอง มา replay สุดท้ายครับ replay สุดท้าย อันนี้ misplay แล้วก็ miss win ด้วยนั่นเองครับมีทั้ง2เม็ดเลยนะทั้ง misplay แล้วก็ miss win ด้วยนั่นเองครับ อันนี้ส่วนตัวผมมองเนาะก็อาจจะมี miss win แล้วก็ misplay ด้วยสำหรับใน replay นี้มาดูกันว่า miss win ตรงไหนและ misplay กันตรงไหน เริ่มคน2ครับมือเปิดเรามีตัวของ เงือก1ดาวครับมีตัวของ โพซิฟี่ครับ1ใบ Ring of Destruction ครับแล้วก็มีการกับดักฟ้าครับ เอนิเมียครับ ไปอาร์ทิมิสเซิร์ชครับ จัฟเฟอร์ครับกดซูเปอร์ครับ ลงครับ search ครับ แล้วก็เซตครับเป็นใบของสุดไป หลัง2ใบแน่นอน ลงครับแต่ว่าจะโดนแคร็กดาวน์ก่อน ก็หมดไป ไอ้ฝั่งครับเขาก็ทำการเคอร์ลิงฟินิกนะ ทิ้งมือ1ใบครับแล้วก็ใบนี้ครับเมื่อตกลงก็ทำการ search กับ Altergeist ครับกับดักเราเยอะขนาดนี้ก็ต้อง search มัลติเฟเกอร์ฮะ อันนี้ก็หยิบมาไว้ก่อนเนาะคิดมาเพื่ออะไรเพื่อให้เขาทำการช่องเต็มนะตรงใน main monster zone เองครับ เฟเกอร์ก็ทำการโดดลงไปครับ ทำการสเปนนกครับเอนิเมียก็ทำการกดเอฟเฟกครับนกก็ทำการยกตัวของเอนิเมียนไปเลย สเปนมาครับเป็น Battle Soldier move ออกครับขึ้นครับเป็นลิงก์อย่าง Nightmare Cerberus เคียวฟอร์มครับ ตัวลงมาเราก็ทำการกด ลิงก์ครับ shuffle กลับไปครับ อันนี้ผมเอาการ์ดเวทของเขานะแล้วก็เค้กดาวของเราเองครับ ตีมาเทพันหก เทเกอร์ครับสองบนมือ ก็ไม่เป็นไร ชุบครับ เฟกเกอร์โดด สเปรย์นกฮะ เอลิเมียครับ แล้วก็ยกการ์ดกับดักของเรานะแล้วก็เอาการ์ดเขาขึ้นมือไป อันนี้ก็การ search ให้ดับขึ้นมาครับ save แล้วอันนี้ก็คือ save แล้วลงไปครับ อันนี้ครับอันนี้ผม misplay นะความจริงไอ้แผงหลังใบนี้เนี่ยมันไม่ติด chain เลย ใช่ครับแผงหลังใบนั้นมันคือการที่มันไม่ติด chain เลยก็ อันนี้จากว่าผมเล่น safe นะก็เลย ดันยกหลังนี้ไปนะซึ่งความจริงเราต้องยกเป็นตัวของอย่างเซอร์บรัสแล้วก็ทำการขึ้นทำอะไรอย่างอื่นนะเช่นการขึ้นเป็นตัวของอย่าง X เทียเลยหรือแม้กระทั่งการขึ้นเป็นตัวของอย่างติงซื่อเอยประมาณนี้ก็สามารถกดปิดเกมได้ละอันนี้ผมมั่นใจว่าหลังเขาไม่มี chain เพราะว่าถ้าหลังเขามี chain จริงๆเขาน่าจะปาอะไรขับมาหาเราแล้วซึ่งมันไม่มีเลยในนี้ฮะ ก็ miss win ไป1จุดฮะอันนี้น่าจะนะ หรือถ้ามองในเรื่องของความ safe จริงๆก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยนี่ครับ อันนี้ผมเลยเล่น safe ซะหน่อย จุดลงมาครับอันนี้ผมดันลงปิดช่อง ใช่ครับลงปิดช่อง ปิดช่องยังไงก็คำตอบก็คือตัวของ Altergeist นกใบนี้ครับควรอยู่ช่องซ้ายครับหรือไม่ก็ตรงกลางเนาะแล้วก็ Multi Faker ครับอยู่ตรงไหนก็ได้นะ แล้วก็ให้ตัวของอย่าง Marionette เนี่ยทำการอยู่ตรงใต้ Link Marker ครับเพราะว่า Marionette เนี่ย เขามีเอฟเฟกต์ทำการสังเวยการแล้วก็ทำการเอาการมาเซตใหม่แล้วก็เอาตัวของอย่าง Altergeist มันนี้มาบน field ใหม่ได้หรือจะเอาตัวของ Multi Faker อีกใบหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกัน คือมันคิดเรื่องของตำแหน่งลงในนี้ก็ถือว่ายากพอสมควร สำหรับผมนะ ก็ดูให้ทับไปครับ อันนี้เวลาถ้าจำผิดนะ ในเกมอันนี้เวลาใกล้จะหมดแล้วทำให้บางอย่างก็จะเกิดการโลกใหม่ อันนี้รีบเล่นฮะเพราะว่า เวลาจะหมดแล้วอันนี้ ก็เซตครับมาใหม่แต่ผมดันลืมไปฮะว่าตัวของนกอันนี้มันสามารถทำการกดเก็บการ์ดกับดักได้อันนี้ผมลืมจริงๆก็คือเวลาจะหมดอ่ะก็ต้องมีโลกมั่งแหละอ่ะก็กลับมาครับ เราจะยึดก็กด X tier ครับทำการสังเวยเพื่อทำการกดในเกตครับผม search ครับก็ทำการ search Marionette ครับตีไปแล้วก็ตีฮะ เรามีตัวของบันนี้เนาะ ชุบมาให้ตัวของอย่าง X tier กดในเกตได้ แท็กดาวยึดมาครับ อีกฝั่งกดยอมแพ้ไปละ ยอมฮะ มาเรามาดู gameplay กันจริงๆสักเกมนึงแล้วกัน ถ้าเล่นแพ้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่าผมก็ยังไม่ถนัด เลยในนี้ฮะ อันนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่แนทด้วยนะที่มาไกด์ตอนเล่นด้วยแล้วก็ให้คำปรึกษาตอนเล่นด้วยเช่นเดียวกัน ระวังมือใหม่หัดเล่น Altergeist คนสองครับเด็กเราคนเริ่มคนแรกนะ UR Dimension โอเค อันนี้น่าจะกดผิดมั้งเนี่ย สายคนตัดตัวเองเนี่ยน่าจะกดผิดแล้วล่ะ ไม่นับแล้วกัน ไม่นับแล้วกัน คนสองอีกแล้ว มา BLS ครับ เมื่อเรา Link of Destruction Altergeist ฮะ มาเรโอเน็ตแล้วก็ไหเปิด3คิดช้อนแรกผมว่าเอาเป็นไหเปิด3ก่อนแล้วกัน อ๋อหลังหมดเลยโอเคฮะ จบครับ โอ้ได้นี่มา งั้นเอาไหเปิด3ก่อนแล้วกัน ดูก่อนว่ามีอะไร หลังตีเชนครับปรากฏว่าหลังใน3ใบนี้มี1ใบเป็นการ์ดยิงแผงหลังนี้ครับ โอ้ ผมว่าเอาเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ ครับ มี1ใบเป็นการ์ดยิงแผงหลังนะ แต่ดาวยึดไปแล้วจ้ะ มาเถอะครับ คอสมิกครับ ก็ทำลายนี้ไปเนาะ ครับ โอ้ก็ไม่ทำลายเนาะเราก็ไม่ได้ search ด้วย ซึ่งมันนี้ก็กดตีได้ นี่ เขาเลือกขึ้นเป็นลิงก์หนึ่งอาทิมิครับแน่นอนว่ากดจะกลายเป็นนี้ครับ อันนี้เนื่องจากว่าเราไม่มีการกับดักอะไรเลยเนาะ มัน search เป็น Multi Faker ก่อนละกัน แล้วค่อยลงตัวของยางมาริเน็ตลงไปแบบนี้ละกัน เพราะตอนนี้แจ็คดาวมันค้างแงะอยู่บน field ถ้าเกิดว่าหลังเขาจะเซตได้มาสุดถึง2ใบนี่ครับ ไล่ไป5,000รอดอยู่แล้ว ยกเว้นว่าเขาจะทำการลง BLS มาที่เป็นแสงกับมืดลงมา แล้วก็กด skill แล้วก็ทำการสเปรย์อันเนี้ยแตก ไม่ตีฮะ จั่วครับ ลงตัวของอย่างมาริโอเน่ครับ กดเอฟเฟกครับ ผมว่าเกมนี้เราน่าจะเขาเปิดกดอีกตัวครับ งั้นสิ่งที่เราควรเซตเนี่ยก็ต้องเป็นตัวของ อันนี้ ผ่านเลยครับ เช่นออนตลอด เราจะยกแผ่นหลังของขึ้นมือไปนะ มอบหลัง เริ่มจะไม่ตีนะเริ่มจะอินเฟสงั้นก็กดเอฟเฟกครับ ชุบมา มัลติเฟกเกอร์ครับ ก็ทำการโดดลงไปเลย เรามีนกหนึ่งใบในแดงแล้วก็กดเอฟเฟกครับ ตัวของอย่างมัลติเฟกเกอร์ก็ทำการโดดลงได้เลย เอฟเฟกนกครับ ก็ทำการเอา เก็บไว้กระดาษครับ แล้วก็ยก อันนี้ขึ้นมือไป เอฟเฟกครับ search hand trap มา จั่วครับ เอฟเฟกครับ เซต เอฟเฟกครับ ยก แล้วก็ยก แล้วก็หมอบ หมอบ แล้วก็ตีเลย เพราะว่า life point ก็2,000แล้ว อันนี้เนื่องจากว่ามือเขามีแต่แผงหลังแล้วก็ไม่เป็นไรแล้วกัน โอเค มาดูกันดีกว่าว่า คือต้องบอกก่อนว่า deck มันนะถ้าให้ผมลองเล่นครั้งแรกแล้วก็ถือว่ายากพอตัวเลยเนาะต้องมีคนมานั่งไกด์ก็ขอบคุณพี่แนทจากเพจแนทด้วยแล้วกันเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้อันนี้ฮะโอเค อ่ะ ก็ได้รับไปครับหาได้จากอันนี้นะ hand trap ครับอยู่ใน Ghost Girl Level Up Reward เองครับ Multi Faker ครับก็อยู่ใน Level Up Reward ครับ ตัวของอย่างเงือก1ดาวครับอยู่ในบล็อกอย่างบล็อกใหม่อย่าง Deep Emotion ครับผม มาริโอเน่ครับอยู่ในบล็อกอย่าง With Sorcery ครับ ต่อมานกครับนกสองดำนี้นะก็อยู่ในบล็อกอย่าง Deep Emotion ครับ ไหครับไหอยู่ในบล็อกอย่าง Link Revolution ครับต่อมาพาริโอโซอิครับอยู่ในบล็อกอย่าง Deep Emotion ครับผม แล้วก็การกระดักครับอยู่ใน Trader พ่อค้านะก็สามารถกดแลกได้เลยนั่นเองครับ Ring of Destruction ครับอยู่ในบล็อกอย่าง Rider Requiem นั่นเอง Crackdown ครับ Crackdown อยู่ในบล็อกอย่าง Silent Thunder Marita Squad ครับก็อยู่ในบล็อกอย่าง Fortress of Gear อ๋อลืมบอกนะตัวของ Marita สามารถใช้คู่กับตัวของ เลือดหนึ่งดาวได้นะสั่งเวการ์ด แล้วก็ทำรายการของเราก็ได้ทำการกด search ได้ครับ ผมบอกไปเลย ต่อมาครับตัวของอย่าง Altergeist นี้ครับก็อยู่ในอีเวนต์นะก็ในอีเวนต์ซึ่งอีเวนต์มันหมดไปแล้วนั่นเองครับ การ์ดใบนี้ครับอยู่ในบล็อกอย่าง Alien Assault นั่นเองแล้วก็การ์ด N ครับก็อยู่ในบล็อกอย่าง w i s o r y แล้วก็รวมถึงอย่าง Deep Emotion ครับ Extra Deck ครับ Artemis อยู่ในบล็อกอย่าง Software Lightning ครับผม Phoenix ครับอยู่ใน Future Circle นั่นเองสเปลครับก็อยู่ในบล็อกอย่าง Deep Emotion ครับผม Link Kuriboh ครับ Level Up Reward นะของ Playmaker Extia ครับก็อยู่ใน การ์ดอัพเลไม่ใช่การ์ดที่ในอีเวนต์เนาะการ์ดของอีเวนต์นั่นเองครับ ซึ่งอีเวนต์หมดไปแล้วนั่นเองก็รอมัน rerun มันหรือรอให้มันลงตัวแรกตามปกตินี่ครับซึ่งน่าจะอีกนานเลย เอง ลิงก์ซื้อครับอยู่ในบล็อกอย่าง Link Revolution แล้วก็บัสไตครับ Nightmare Unicorn ครับก็อยู่ในบล็อกอย่าง Future Circle นั่นเอง แล้วก็ลืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแล้วกัน deck นี้ครับสามารถไต่ขึ้นถึงลิงก์4อย่าง Barrel Dragon เนาะซึ่ง Barrel เนี่ยอยู่ในบล็อกอย่าง Lord of Barrel นะก็สามารถไต่ขึ้นได้แต่ว่าตอนเล่นเนี่ยผมไม่ได้ save มาเพราะว่าตอนนั้นยังเล่นแบบมั่วๆอยู่ก็เลยไม่เอาแล้วกัน เดี๋ยวมันจะขัดใจจนเกินไปประมาณนี้ skill ก็จะเป็นลาพออัลฟาเนาะประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้มีแค่นี้จริงๆแล้วก็ตัวของ ฟ้าใบนี้เนี่ยสามารถใส่1ใบนะใครอยากจะเล่น1ก็สามารถใส่แล้วก็ทำการใส่แผ่นหลังเพิ่มหรือจะใส่ monster เพิ่มก็แล้วแต่ คู่เล่นเลยนั่นเองครับแล้วก็รวมถึงการ์ด3ใบด้วยเช่นเดียวกัน โอเคครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่รวมถึง live stream ไปครับสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบายฮะ